นะ
ติ๊กมาเล่นให้หน่อยดิ
เออ
อะ อะไร
เออดีลงานกันตรงนี้เลย
เออ พี่ติ๊กยังไง
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เปิดกล้องเมื่อไหร่ทองประสมเมื่อไหร่
ปีหน้าก็ได้อะ
โอ้โหช่วงนั้นติ๊กไม่ว่างพอดีเลย
ได้ เข้าป่าเข้าป่าค่ะ
<laughs>
ติดติดงาน
ป่าเปิดแล้ว
เติ้ลเติ้ลเห็นยังเป็นผู้หญิงมันก็ได้แค่นี้แหละเราก็ เขานะ
<laughs>
เวลาเขาไม่เคยที่จะแบบ
ไม่
support อะไรเราเลยอ่ะ
ไม่แต่ติ๊กกำลังจะบอกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าติ๊กไม่ว่างเนี่ยแต่เดี๋ยวติ๊กแบบไปสลับคิวให้นะ
อ่
อืม
อ่ายังพูดไม่จบไม่จบ
า เดี๋ยวดูคิวให
ต้องมีเราต้องมีเราต้องมีด้วยกันสักเรื่องหนึ่งนะก่อนที่เราจะตายจากกันไปน่ะ
้
โอเค
พี่แอนพี่แอนค่ะ
ทองประสมก็บอกว่าเออเราต้องเล่นกันสักเรื่องหนึ่งนะก่อนที่เราเนี่ยจะจำบทกันไม่ค่อยได้
เอาไหมเรื่องหน้าคุณปู่ซู่ซ่าคุณย่าเซ็กซี่
โอ้โห
โห
ทองประสมจะเล่น
เอ้า
โห
ปู่คุณย่ากันแล้วไงในศักดิ์แต่จริงๆไม่ได้มากขนาดนั้นในชื่อเรื่องเฉยๆ
ทองประสมจะเล่น
ใช่ใช่ใช่
ทอง ประสมจะเล่นกับใครจะเล่นกับใคร
ก็เล่นกับติ๊กไง
ไม่ได้เป็นปู่ซูซ่า
ไปอ่านไปอ่านนิยายก่อนจะมาหัวเราะเยาะใส่ไปอ่านนิยายกันเลยไปแล้ว
โอ้โอเคโอเค
ว่าเออจริง
มันเป็นแค่ชื่อมันเป็นแค่ชื่อใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันไม่ใช่แบบว่า อายุแบบนั้น
ไม่ใช่อายุแบบ
อ๋อ
อ่ะ
นั้น โดยศักดิ์โดยศักดิ์
อ๋อ
ดังนั้นอ่ะจะได้เล่นอะไรที่มันตลกตลกผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเป็นในอีกแบบหนึ่งไม่ต้องมาดราม่งดราม่า
อืม โอ้ยสบายมากสบายมากมาทองประสมถ้าทองประสมจะแบบเอ่อเล่นเมื่อไหร่บอกติ๊กได้เลย
พี่ติ๊กจะหนีเข้าป่าใช่ไหมคะ
จะจะเข้าจะไปสระบุรีสวนอินทผลัม
เฮ้ย
ให้ปุ๊กกี้เขียนบทกี้เขียนบทเก่ง